เทสก่อนส่งนะครับ ลูกค้าส่งมาโม 16 ปุ่มใหม่ๆเลยนะ ของใหม่ๆเลย หรือปุ่มออกใส่นี้ 8 ตัว ทรานซิสเตอร์ 3 ขา 8 ตัว เบอร์ 1047 เปลี่ยนหม้อแปลง 3 แอมป์เป็น 2 แอมป์ ถ้าใส่ 3 แอมป์ มันจะร้อนเกินนะครับ ถ้าร้อนมากๆมันก็ไม่ดี แต่แค่ 2 แอมป์เนี่ย ก็แรงกว่าเดิมเยอะครับ จะเทส
ใจเย็นก่อนนะทุกคน
ก่อนส่ง
น้อยตัวเก่งไปหมดแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดกันโอเคไหม จริงน้องก็มีปัญหาอะไรรู้ว่าพี่มา
หลอด 500 วัตต์
เหรอ แต่เท่าที่เห็นเนี่ยไม่น่าจะใช่เรื่องมาปรึกษานะคะ
ไฟสูง
ออกแนวเนื้อหนังมังสามากกว่า
สาย สายยังไม่เสียบ
หวานเขาเมามานี่คือเมากันมาทั้งคู่ก็ถึงมากันไง แล้วหวานเขาก็เมาอาเจียนเข้าน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดใช่ไหมครับหวานเนาะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวหวานกลับก่อนดีกว่านะคะพี่ต่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
แรงกว่าเดิมเยอะครับ เดิมๆดัน 1,000 วัตต์ไม่ออก แต่ว่า 500 วัตต์ออกอยู่
ลูกปัดก็ไม่มีอะไรจะคุยกับพี่ต่อแล้วล่ะค่ะ ลูกปัดขอตัวนะคะ
ถ้ามีอะไรก็โทรคุยกันได้จ้ะ
ไฟต่ำ
ค่ะ ว่าเดี๋ยวฝาก แต่ว่า เอาไปเล่นบ้านไหม กูให้
ต่อไป 1,000 วัตต์
ฝากส่งน้องด้วยเลย
ไฟสูง
ทิปลืมของเหรอคะ
ลืมกุญแจรถอะต่อ
อ๋อโอเคจ้ะ
ขอโทษนะที่มาขัดจังหวะ
จะมา ขัดจังหวะ
ไฟต่ำ
มันไม่ได้มีอะไรจริงๆจริงๆ
หรอไม่มีอะไรขอแค่รวมรองขนาดนั้นนะ
ไอ้เบนพี่บอกแล้วยังไม่มีทิปต่อสาบานเลยไม่ได้มีอะไรจริงๆนะ
ต่อหลักฐานมันเห็น
ต่อไป
แก้ตัวทำไม
2,000 วัตต์
ขนาดน้องสาวตัวเองยังไม่เชื่อเลยต่อ เดี๋ยวหวานกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคน
กลับดีๆนะหวานนะ
อ้าวไหนบอกอ้วกเลอะเทอะงานไม่เห็นเลอะเลย อ๋อเลอะสักเที่ยง
มันไม่ได้มีอะไร
ต่อคิดว่าถ้าเกิดว่าต่อไม่พร้อมจะ
สวิตช์ไม่ร้อนนะครับ
ท่านบวชเลยดีกว่าไหมเพราะว่าบวชไปมันก็จะไม่ได้อะไรไม่มีประโยชน์
ใครเจอปัญหาสวิตช์ร้อนส่งมาโมกับผมได้
พร้อมแล้วต่อพร้อมจะบวชจะตาย
สวิตช์ไม่ร้อนดูสายเล็กๆแต่ก่อนก็ไม่ร้อนนะ
เมื่อกี้มันสวนทางกับที่ต่อพูดเลยนะ
เพราะว่าเขาใส่รีเลย์มาอยู่
ก็เห็นอยู่ว่าวันนี้ก็พยายามจะปวดขอบวชทุกวันนะ ไอ้วอกมันก็มากวนต่อก็พยายามที่จะไล่มันกลับ
ประมาณนี้แหละ
ออกไปแล้วพอมันกลับไปปุ๊บ
งานโม
แค่เปิดประตูแค่เนี้ยมันยอมแล้วว่ามัน
ถ้าน้ำไม่ลึกปลานิลอยู่
น้องหนึ่งมาสักพักเอาพยายามจะเคลียร์เสร็จเอาน้องสองมา
ความร้อนก็
เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้
ยังไม่ถือว่าร้อนมากนะ อุ่นๆ
สวดมนต์พาน้องหนึ่งเข้าห้อง
เอออย่าง
ถ้าร้อนนานๆก็จะร้อนอยู่ครับ แต่ถ้าดันแค่ 200 วัตต์ 500 วัตต์นี้ก็จะร้อนช้าแต่ถ้ารุ่น 1,500 2,000 นี่ก็จะร้อน
ต่อตั้งใจที่จะบวชชีเพื่อ ที่นอน มันไม่ได้มีอะไร คิดดู ไอ้วอกก็อยู่ น้องเขาก็มาทั้งสองคนต่อจะไปทำอะไรได้ ต่อพร้อมที่จะบวชแล้วทิพย์
ใครมี หม้อไม่แรง หม้อไม่เอาปลา
ว่าต่อคงขออโหสิกรรมกับคนที่ออฟฟิศไม่ได้แล้วล่ะ
หม้อสวิตช์ร้อน
คงจะต้องเตรียมอยู่ในสต็อกจะได้ไม่มีปัญหาวันบวช
ก็ส่งมาได้ครับ รับโมรับซ่อม
โอ้ น้องทิพย์ขา
รับสั่งทำ
งั้นต้องหาเลิกใหม่แล้วล่ะค่ะเลิกเดือนหน้าคงไม่พอแล้วอ่ะไม่ทันแล้ว งานนี้ต้องมี2-3 ปีกว่าจะเคลียร์สาวหมดในสต็อก
ครับประมาณนี้ครับ อันนี้พรุ่งนี้ส่
ก่อนที่จะบวชขอสักทีวะ
งวันที่ 30 วันนี้วันที่ 29 สิงหา
บวชเล่นน่ะ หรอก ต่อพร้อมทำได้ทุกอย่างนะ
โอเคครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
จะว่าไป ที่ออฟฟิศก็ขอเข้ามา